ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงใหญ่หน่อยนะครับของเราเนื้อที่74ไร่กับอีก68ตารางวานะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ราคาไม่แพงนะครับท่านที่จะปลูกป่านะครับ หรือว่าซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ เราไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่านะครับปลูกมันปลูกอ้อยทำนาไปนะครับ นี่คือแปลงที่ดินของเรานะครับของเราเพิ่งจะเก็บเกี่ยวมันไปบางส่วนนะครับบางส่วนเขาก็ปลูกอ้อยนะครับแล้วก็บางส่วนก็ทำนานะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ2กิโลกับอีก600เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงหมายเลข4065นะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอำเภอห้วยกระเจานะครับก็อยู่ที่ประมาณ10กิโลนะครับเผื่อเราจะไปติดต่อราชการนะครับ ที่ห้วยกระเจาก็10กิโลนะครับหรือว่าท่านใดที่จะไปกราบไหว้ขอพรนะครับที่วัดทิพย์สุคนธารามนะครับก็อยู่ที่14กิโลนะครับหลายๆท่านก็จะพอทราบอยู่นะครับวัดทิพย์สุคนธารามนะครับสวยนะครับพอเราขึ้นไปตรงช่วงองค์พระนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขาที่สวยนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนเส้นที่มาจากวัดทิพย์สุคนธารามนะครับก็คือเส้นหลักนะครับที่มาจาก อู่ทองนะครับก็คือเส้นนี้นะครับแล้วก็ผ่านวัดทิพย์นะครับถนนเส้นนี้ก็คือถนนหมายเลข3342นะครับก็คือเส้นหลักนะครับที่ไปบ่อพลอยได้นะครับ11กิโลนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่133กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ2กิโลนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่134กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ2กิโลเช่นกันนะครับแต่ช่วงที่เราเข้ามานะครับของเราจะมี เพื่อนบ้านนะครับอยู่เป็นระยะระยะนะนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมี ฟาร์มอยู่ข้างๆเรานะครับนะนี่ครับ นี่ครับถ้าเราซื้อนะครับเราทำแบบเขาก็ได้นะครับนั่นนะครับเดี๋ยวขุดบ่อใหญ่ๆเอาไว้นะครับ เก็บน้ำเอาไว้ใช้เวลาช่วงหน้าแล้งนะครับเนี่ยไว้ รดพวกต้นอ้อยต้นมันนะครับเนี่ยเราขุดบ่อแบบเขานี่เลยเนี่ยนะครับนะครับขุดบ่อให้ลึกนะครับแล้วขุดบ่อให้ใหญ่นะครับแต่เก็บน้ำได้ใช้ได้ทั้งปีเลยนะครับ อ่ะครับผมพามาดูที่ดินของเรานะครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะครับ อันนี้ครับในที่เรามองเห็นขาวๆนี่ครับนะนี่คือหลักหมุดของเรานะครับ แล้วก็จากที่นี่นะครับ นะผมหมุนตัวไปนี่เลยครับฟื้อไปนี่นะครับครับของเรานะครับเราได้หน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ175เมตรเนี่ยครับ ของเรา175นะครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับเราลึกไปอยู่ที่ประมาณ530นะครับใน530นะครับเราตรงๆไปนี่เลยนะครับนะเราจะเห็นแท้งอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับเราตรงๆไปตรงช่วงแท้งนะครับความลึกอยู่ที่ประมาณ530นะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับครับของเรานี่คือจุดตรงนี้นะครับนะจุดแรกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผังก่อนนะครับนะนี่ครับนี่คือตรงหัวนิ้วโป้งผมนะครับนะนี่ครับของเราคือประมาณนี้เลยนี่ครับนี่ลึกมานี่นะครับ นี่มาถึงตรงนี้นะครับอยู่ที่530นะครับนี่นะครับของเราจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับใน FC ดูผังก่อนนะครับนะจะได้เข้าใจนะครับ นะครับแล้วก็คราวนี้เราเริ่มจากด้านล่างนะครับนะนี่ครับจากตัวนี้นะครับ ไปนี่เลยนะครับฟื้อไปนู่นนะครับไปถึงจุดนึงนะครับอยู่ที่175นะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ นะครับถึงฤดูช่วงทำนานะครับที่นี่เขาก็จะ ทำนานะครับก็คือทำนาปีนะครับ พอหมดจากนาปีนะครับเขาก็ปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ นะครับหรือว่าเราซื้อเอาไว้นะครับเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่านะครับเช่า ปลูกมันปลูกอ้อยไปนะครับ นะครับแล้วก็ขุดบ่อเอาไว้นะครับหรือว่าเจาะบาดาลหน่อยก็ได้นะครับเนี่ยเหมือนกับข้างๆเราเนี่ยครับเนี่ยเขาขุดบ่อนะครับ ในเวลาหน้าแล้งนะครับเราก็มีน้ำเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ150,000นะครับ ครับที่ดินราคาไม่แพงนะครับ นะครับของเราตรงไปนู่นเลยนะครับนี่ครับส่วนที่เราเห็นด้านในนะครับก็คือที่ดินของเรานะครับ ครับแปลงนี้นะครับผมอาจจะให้ FC ดูเป็นจุดๆนะครับเพราะว่าแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับนะครับของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือมีปลูกมันบ้างปลูกอ้อยบ้างนะครับ เนี่ยที่เราเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมค่อยพาเข้าไปข้างในนะครับผมพาดูหลักเขตก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตของเราด้านตรงนู้นนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับโฉนดจะมีอยู่6แปลงนะครับ แต่ละแปลงนะครับ นะครับก็จะมี7ไร่กว่า15ไร่กว่านะครับ แต่รวมแล้วนะครับก็อยู่ที่74ไร่กับอีก68ตารางวานะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับนะนี่ครับที่เราเห็นเสาเขตนะครับแต่คือเขาขายรวมหมดเลยนะครับนะครับของเรามาสุดตรง ดงอ้อยนี่นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น แปลงข้างเคียงกับเรานะครับ นี่ครับถ้าอยู่ตรงนี้นะครับเรามองไปนี่นะครับเราจะเห็นวิวภูเขาอยู่นะ นะครับ นี่นะครับที่เราเห็นพอลางๆนะครับ นี่ครับช่วงนี้นะครับ เมฆอาจจะ ดูเหมือนกับขมุกขมัวนะครับทำให้เรามองเห็นวิวภูเขาไม่ชัดเจนนะครับนี่ครับถ้าอยู่ตรงนี้เราจะเห็นเขานะครับแล้วก็เขาอีกลูกหนึ่ง นี่นะครับที่เห็นตรงยอดนี่นะครับนะอันนี้คือเป็นภูเขาที่วัดทิพย์สุคนธารามนะครับนั่นนะครับ ที่หลายท่านนะครับเคยมากราบไหว้ขอพรนะครับนะที่วัดทิพย์สุคนธารามนี่เลยเนี่ยนะครับถ้า มองไปตรงๆนะครับเมื่อกี้ผมปรับมุมกล้องนะครับ FC ได้เห็นนะครับถ้าอยู่ตรงนี้นะครับยืนอยู่ตรงนี้เราจะเห็นวิวภูเขานะครับพอลางๆนะครับ ฝั่งนี้จะเห็นภูเขานะครับ นี่ครับของเราแปลงนี้นะครับ นะครับหรือว่าเรา จะปลูกป่านะครับปลูกป่าแล้วขุดบ่อเอาไว้นะครับ ขุดบ่อนะครับเวลาเราก็ทำ เป็นสปริงเกอร์นะครับหรือว่าเป็นระบบน้ำหยดนะครับ เนี่ยนี่เหมือนกันนะครับเนี่ยเขาก็ขุดบ่อนะครับเนี่ยเขาซื้อไว้แล้วนะครับเนี่ยขุดบ่อเก็บน้ำเอาไว้นะครับนี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับของเราถึงประมาณต้นไม้นี่เลยนะครับนะนี่ครับต้นไม้นี่นะครับแล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับของเรานะครับได้หน้ากว้างอยู่ที่175เมตรนะครับ แล้วก็จากที่นี้นะครับนะ เนี่ยครับแล้วก็ตัดตรงๆเข้ามานี่เลยนะครับ นะครับเข้าไปด้านในนะครับนะก็คือตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับนะ นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเข้าลึกลงไปอยู่ที่470นะครับ นี่ครับไปนี่เลยนะครับส่วนนี้ที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือฝั่งนี้นะครับนะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวหน่อยนะครับนะนี่คือตรงถนนนะครับที่ผมเข้ามานี่นะครับนะอยู่ที่470นะครับส่วนนี้เป็นของเจ้าอื่นนะครับนะครับของเรามาตามถนนนี่นะครับพอ470นะครับ ของเราขยักไปตามคันนี้เลยนะครับนะนะครับฟื้ไปโน่นนะครับก็อยู่ที่130นะครับ พอ130นะครับ ของเราก็จะเห็นแนวต้นยูคานะครับนะนะครับจากนี้นะครับตรงๆไปนี่นะครับนะนะครับนี่ก็คือตัวนี้นะครับ ใน FC ดูผังนะครับไปพร้อมๆกันนะครับนะ ครับจะได้ไม่งงนะครับไปนี่130นะครับแล้วก็จากนี้นะครับแล้วก็ตีขึ้นมานู่นเลยนะครับ นู่นนะครับนะก็อยู่ที่130เช่นกันนะครับ พอ130นะครับของเราก็จะขยับกลับมานี่นะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่ครับดินดีนะครับถ้าเรามองไปเนี่ยครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับจะเป็นเหมือนแบบดินทรายนวลนะครับดินดำๆนะครับเนี่ยปลูกพวกมันพวกอ้อยนะครับเนี่ยดีนะครับ เนี่ยบ้านชาวบ้านก็อยู่นี่นะครับเนี่ยอยู่ข้างเราเนี่ยที่เรามองเห็นหลังคาอยู่นี่นะครับนะเนี่ยเพื่อนบ้านเราอยู่ตรงนี้เองเนี่ยครับ นี่ครับ ครับโฉนดจะหลายใบเนี่ยนะครับนะก็เลยดูตามภาพนะครับที่ผมวาดนะครับ อาจจะดูไม่สวยนะครับนะแต่สภาพโดยรวมนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าทางเข้าที่เราเข้ามานะครับ ก็ กว้างอยู่ประมาณ175แล้วนะครับเหลือเฟือนะครับ ทางเข้านะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูหลายๆมุมนะครับ นี่นะครับนี่คือดินนะครับนะนี่ครับเนี่ยดินจะออกดำๆหน่อยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าดินร่วนปนนะครับ จะเป็นทรายนะครับร่วนปนทรายแต่เป็นทรายนวลนะครับนะนี่ครับเนี่ยปลูกพวกมันพวกอะไรงามนะครับจะออกดำๆหน่อยนะครับ ดินแบบนี้นะครับ ถ้าได้โดนฝนหน่อยนะครับนั่นเรียกว่าโดนน้ำนะครับโอ้โหเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็จากด้านแถบโน้นนะครับ ฟื้ไปนี่เลยนะครับเนี่ยไปถึงตรงนี้นะครับนะก็อยู่ที่ประมาณ230นะครับเนี่ยพอ230นะครับ ของเราก็จะตีกลับมานี่นะครับนะครับ ก็จะอยู่ที่ นะครับตีกลับมาถึงตรงนี้นะครับนะเสาเนี่ยเรามองไปเนี่ยเราเห็นเสาอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ80 เมตรนะครับ พอ80นะครับ ของเราก็ขยักไปนี่นะครับ นี่คือส่วนที่ขยักนะนี่ครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับขยักออกไปนู่นเลยนะครับ อยู่ที่120นะครับในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่เดียวเราละนะครับเดี๋ยวผมลองพาเดินไปดูต้นมันนะครับนะนี่ครับ ส่วนนี้คือส่วนด้านบนนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ที่ดินนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับ นับวันนะครับ มีแต่ ขึ้นราคานะครับ ครับนี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ ก็คือมุมนี้นะครับ เนี่ยมุมนี้เลยเนี่ยนะครับ มุมนี้ เนี่ยส่วนนี้ก็คือขึ้นไปนี่นะครับนะเนี่ยส่วนตัวนี้นะครับ นี่คือช่วงด้านปลายนะครับนะนี่ครับเนี่ยพอมาตรงนี้นะครับ นี่ครับเราตรงไปนู่นนะครับนะอยู่ที่ประมาณ120นะครับ พอไป120นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะตีกลับลงหาถนนละครับ อยู่ที่530นะครับเนี่ยไปนี่เลยนะครับปึ๊บนะครับ ไปถึงถนนนะครับตรงจุดแรกนะครับ ก็อยู่ที่530 เมตรนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่แบ่งเอาไว้นะครับ ปลูกมันนะครับ ครับผมต้องขออภัย FC นะครับ อาจจะพาดูไม่ได้ทุกจุดนะครับ เพราะว่าแปลงที่ดินค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็หลายโฉนดนะครับ ผมก็เลยให้ดูคร่าวๆนะครับนะว่าลักษณะของเราก็เป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ในอนาคตนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับนะครับ ที่ดินแปลงเนื้อที่ 74 ไร่ 68 ตารางวานะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อาจจะดูไม่ละเอียดนะครับ ครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ